โอ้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 ปีนพอยังปีนพอยังไปเข้าห้องไปกินข้าวไปโอ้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 จ้ะจ้ะจ้ะ ป่าวันนี้แม่มีหัวใจไก่ใส่ข้าวมาให้เนี่ยอ่ะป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 ่ะแม่ต้มน้ำซุปมาให้ป่ะป่ะกินข้าวลูกคนท้องป่ะป่ะป่ะ ไปลูกป่ะป่ะ ไปค่ะไปค่ะเดี๋ยวแม่เก็บห้องให้โอ้โห โอ้ยแม่เก็บห้องให้นะคะแม่กินข้าวนะคะแม่ทำน้ำซุปมาให้กินเลยลูก เดี๋ยวหัวใจไก่เดี๋ยวมาม่าเอาให้กินอีกทีนึง แยกไว้ให้ละกินเลยลูก แม่ลูกกินด้วยกันนะคะเก่งมากค่ะ เก็บห้องละเหลือล้างพื้น เรียบร้อยค่ะเก็บอุจจิเรียบร้อย นี่เทอาหารให้ลูกใหม่ละภาชนะสะอาดละ นี่ของใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เติมอาหารให้นะคะเอามาเติมใส่ถังให้ปกติจะเอาอาหารใส่ถังให้น้องตรงนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวล้างพื้นก่อนเอาของเล่นเก็บขึ้นก่อน กินเลยลูกกินเลยลูกเดี๋ยวมีขนมให้ลูกกินก่อน เดี๋ยวมีหัวใจไก่ให้ด้วยนะเนี่ยหัวใจไก่แยกไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้น้องกินป้อนน้องจะได้กินครบๆกินเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาหัวใจไก่ให้กินเลยลูก เล็กก่อน3 อัน เล็กกินก่อนคนท้อง B2 รอแป๊บหนึ่งเล็กเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะนี่ของ B2 ลูก B2 กินก่อนเล็กอย่ายุ่งค่ะ เล็กกินแล้วโอเคของคนท้องค่ะคนท้องมาหาแม่มาคนท้องมา คนท้องมาค่ะ คนท้องกินเลย เล็กไปแย่งแม่ อ่ะกินหญ้าลูกอ่ะกินหญ้ากินหญ้า กินหญ้าก่อนอ่ะแม่ล้างให้แล้วอ่ะ กินหญ้าเลยลูกอ่ะลูกหมา ชอบกินหญ้ากินไป ดูจะกินนมอัดเม็ดโอ้ยเท้าเล็กก็เหยียบโอ้ยเล็บยาวลูกหมาเนี่ยรอก่อน อันนี้ของ B2 เอาเล็กเล็กเล็กปีนขาเปียกลูกอันนี้เล็กเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอันนี้ของคนท้องค่ะ โอ้ยดูเขาปีนขึ้นมาหาแม่สิแม่จะหงายท้องอยู่แล้วอันนี้ของ B2 อันนี้ของเล็กโอ้ยอร่อยอร่อยของคนท้องค่ะโอ้ยดูเล็กดูเล็กดูเล็กดู B2 ให้แม่เลยให้แม่โอ้ยให้แม่ค่ะโอ้ยคนท้องค่ะอร่อยอร่อยอ่ะเล็กค่ะ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยโอ้ยดูเขาปีนหาหมาม่าสิโอ้ยดูตูขาเปียกดูนะหนักนะเนี่ยสองคนนี่ โอ้ยลูกพอแล้วลงไปได้แล้วค่ะ B2 เล็กตัวเล็กลงไปได้แล้วดูกางเกงหมาม่าเปียกหมดแล้ว โอ้ยลูกคนท้องอะจุยอะจุยแม่กลับแล้วนะคะ 3 ทุ่มแล้วลูก คุณรักษาลูกแม่ปูที่นอนให้แล้วนะคะ B2 เล็กเนี่ยกินอาหารแล้วลูก ห้องสะอาดแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่าเอาอาหารมาเติมให้นะคะโอเคฝันดีลูก แม่รักหนูนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ฝันดีนะลูก